สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ฟังเพลงอะไรดี
612 กับผู้ถึงที่เป็นหมายเลขสมบูรณ์612 ราคา60แต่เรา612 139 เป็นราคา32 6 139 ถึงที่612เป็นราคา139 3
สวัสดีทุกท่านที่เคารพครับกลับมาอีกครั้งม็อบวันที่ 14 ตุลาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจวางกำลังเอาไว้ที่อนุสาวรีย์ชัย 4 ทิศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาะราชวิถีเกาะพญาไทเกาะดินแดง และเกาะพหลโยธินมีทั้งชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับและเจ้าที่ที่วางกำลังอันไว้ครับท่านผู้ชมครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับสำนักข่าวราษฎรครับ
มาบุญเรื่องคลองเตยเข้าที่จังหวัดเพชรบูรณ์ในวันที่ 23 24 ตุลานี้นะครับ
ท่านสามารถนะฮะ เช็คสัญญาณภาพและเสียงได้นะว่าเป็นอย่างไร ตอนนี้ทะลุฟ้าก็อยู่ในช่วงสุดท้ายของกิจกรรมแล้วครับ สวัสดียามดึกนะฮะ ก็มีแต่รถตำรวจนะฮะตอนนี้ ยังไม่ปรากฏกลุ่มผู้ชุมนุมมา ถ้าทะลุฟ้าประกาศยุติการชุมนุมเมื่อไหร่ก็คงจะเป็นการดีเดย์ นะฮะในส่วนของกลุ่มอิสระ หรืออาจจะนะฮะ ไปพื้นที่ที่ใกล้ๆกับ บริเวณ ที่เก่าเวลาเดิมก็ได้ ความเคลื่อนไหวมันก็มีความเคลื่อนไหวตลอดเวลานะฮะ ผมก็ไม่สามารถคาดเดา จิตใจมนุษย์ได้ เพราะจิตใจมนุษย์มันแยกแท้อย่างถึง เราไม่สามารถที่จะไป กำหนด หรือว่าไปสั่งการ กลุ่ม เยาวชนที่เป็นอิสระ ได้นะครับ ก็จึงต้องมาสังเกตการรอเอาไว้ ท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับสำนักข่าวราษฎร เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ช่วยกัน เช็คสัญญาณภาพและเสียงนะฮะ สุดท้ายแล้วที่หอศิลป์กรุงเทพมหานคร ก็ไม่ปรากฏกลุ่มผู้ชุมนุม แม้ว่าเพจทะลุแก๊สจะประกาศนัดชุมนุม ที่ สี่แยกปทุมวัน แต่ผู้ชุมนุมส่วนมากจะรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณ สี่แยกคอกวัว ไม่มีปรากฏกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่บริเวณ
สำหรับผู้โดยสารที่รอ 536 ทางด่วนนะครับเพราะว่า 536ตอนนี้กำลังจะออกจากหมอชิตวันนี้รถติดนะครับ
แยกปทุมวันแม้แต่น้อยฮะท่านผู้ชมครับ หลังจากที่สำนักข่าวราษฎร
ก็ต้องรอนะครับ
ได้ไปเกาะติด
เพราะว่ารถติดมากก็เลยให้ความว่าเรียนไม่ทันเวลาเลยนะครับ
สถานการณ์มานะครับ
เพราะว่าฝนตกสองช่วงด้วยกันแล้วก็ตกหนักด้วยในบางพื้นที่ในบางเส้นทางนะครับถ้าท่านรออยู่ก็
ช่วงนี้ฝนตกหนักทุกท่านครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ต้องรอสักครู่ นะครับถ้าพ้นเส้นพระราม6มาก็คงไวแล้วครับ139ระบบพังงาลำสองอุดมสุขบางจาก
ได้ข่าวว่าทะลุฟ้าประกาศยุติการชุมนุมแล้วใช่ไหมฮะ
112 เซ็นทรัลบางนา 139
ก็คงต้องจัดติดตามนะฮะว่า เป็นอย่างไร
และท่านใดที่เป็นเจ้าของโทรศัพท์ที่ทำตกให้ระวังที่เจอรถและมีผู้โดยสารเก็บไว้ประชาสัมพันธ์ฝากประชาสัมพันธ์อยู่นะครับ
ในช่วง 10นาทีที่ผ่านมานะฮะ
ถ้าท่านเป็นเจ้าของโทรศัพท์ตัวจริงโทรศัพท์เข้าเครื่องตัวท่านได้นะครับเพราะเครื่องเปิดอยู่
10 นาทีที่ผ่านมาก็ได้มีการ ปล่อยตัว คุณจตุพรพรหมพันธ์
นะครับถ้าท่านจะต อยู่แล้วนะครับ
ประธานนปช.นะฮะ ก็จะได้ไปสรุปข่าว ที่เจ้าตัวได้พูดว่าอะไรกันบ้างนะครับอีกประมาณไม่ช้านี้ นะครับเพราะว่าคุณจตุพรพูดประมาณ20ตั้งไว้อยู่รอบๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะได้ไปเซอร์เวย์กันนะครับเดี๋ยวขออนุญาต สักครู่หนึ่ง จะไปที่ไหน ปลายทาง เดี๋ยวก็จะได้เดินทางไปคอกวัวนะฮะแป๊บหนึ่ง พื้นที่ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะ เดี๋ยวเรียกแท็กซี่ไปดีกว่า คอกวัวไปทางไหนได้นะ ไปเกาะราชวิถีก็ได้ สักครู่นะฮะท่านผู้ชม แป๊บหนึ่ง พี่ตีอยู่ไหนนี่ เดี๋ยวเรียกพี่ยุ้ยฝากเรียกพี่ตีมาที จะได้ให้เขามารับ โอปอภาพแตกและเบลอแต่เสียงชัดมากเอาอีกแล้วชีวิต ภาพชัดเจนไหมครับเนี่ย ภาพปกตินะครับพี่ดูชัดเจนแล้ว ใครที่ภาพไม่ชัดฝากแจ้งสัญญาณอีกทีนะ ฝากรีเฟรชแล้วก็ออกขึ้นมาใหม่ <coughs> เดี๋ยวมีคนบอกว่าน้องๆอยู่ที่ สี่แยกคอกวัวใช่ไหมครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ปกตินะฮะ ส <coughs> ถานการณ์ ตอนนี้อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เดี๋ยวผมถามปลายทางเขาก่อน ว่าอยู่ตรงไหนจะได้ไม่ไปตรงดินแดง ฝรั่งเศสชัดเจนมากขอบพระคุณครับ โอ้ย ที่อนุสาวรีย์ชัยปกตินะดินแดงก็ยังเงียบ เสียงเหมือนไม่สบายปวดหลังครับตอนนี้ เป้มันหนัก แต่พยายามเอาของออกแล้วนะ ปวดหลังมากวันนี้ แต่เสียงปกตินะฮะ แต่ว่าเห็นมีคนบอกว่านะฮะ ตกใจเลย ใน Facebook นี่ก็เงียบนะฮะ หมายถึงว่าใน Facebook เดี๋ยวผมมานะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตแก้ไขสัญญาณนะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตแก้ไขสัญญาณสักครู่ครับ ไม่เกิน5 นาทีจะแก้ไขสัญญาณให้กลับมาได้ไลฟ์สดทั้ง2ระบบนะฮะน่าจะมันเป็นที่ระบบของแอปพลิเคชันน่าจะติดบั๊ก เดี๋ยวจะไปลบบั๊กก่อนนะฮะแล้วก็จะ กลับมาใหม่ไม่เกิน3 นาทีครับขอบคุณครับขออภัยด้วยครับ เหตุการณ์ยังเงียบสงบนะฮะ เดี๋ยวจะกลับไปแก้ไขให้มัน stable ก่อน ถ้าไม่เช่นนั้น
2 ผู้ผลิตเป็นกลุ่มเพื่อเกิดภูเป็น16
ด้วยครับ
12นานาเป็น10สนลุมพินีที่หมายเลข62